สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุวิทย์ ศรีจันทุม ชื่อเล่นชื่อน้องคุณ ชั้นป .3/2 โรงเรียนเกียรติวิชัยวิทยาสระบุรีครับ Facebook คือโซเชียลมีเดียที่จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงเพื่อนและครอบครัวได้ง่าย และสามารถทำให้เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และความคิดเห็นของบุคคล หรือตัวตนอื่นๆ ได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงผู้ใช้งานสามารถติดต่อพูดคุยได้โดยไม่มีค่าบริการ ประโยชน์ของ Facebook 1. ช่วยในการติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคนอื่นได้ง่ายและรวดเร็ว 2. สามารถติดตามข่าวสารทางด้านการกีฬา ข่าวบันเทิง หรือข่าวสารบ้านเมืองเป็นต้น 3. เป็นพื้นที่เก็บรูป หรือคลิปวิดีโอ หรือช่วงเวลาเหตุการณ์สำคัญที่ผู้ใช้งานได้ทำมา ซึ่งสามารถตั้งให้เป็นเฉพาะตัวเองเห็นคนเดียวได้อีกด้วย Facebook มีบริการอะไรบ้าง 1. ฟีดข่าวที่เป็นหน้าแรกที่ทำให้เห็นข่าวสารข้อมูลของคนอื่น 2. กรุ๊ป พื้นที่สำหรับกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันมาแลกเปลี่ยนความรู้ 3. เพจ พื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นสามารถติดตามได้ง่ายมากขึ้น 4. โฆษณาของ Facebook เป็นระบบโฆษณาของธุรกิจที่สามารถสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าในการเลือกกลุ่มเป้าหมาย 5. Messenger เป็นระบบทำให้ผู้ใช้งานสามารถพูดคุยได้อย่างเป็นส่วนตัว การรู้เท่าทันของ Facebook 1. การไม่โพสต์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง 2. ไม่โพสต์สิ่งที่ตนเองและคนอื่นเสียหาย 3. ไม่กดลิงก์ที่ส่งมาจากคนแปลกหน้า หรือว่าหน้าข่าวสาร 4. ระมัดระวังการโดนแฮ็กจากมิจฉาชีพ หวังว่าทุกๆท่านจะใช้งาน Facebook เพื่อใช้งานอย่างถูกวิธี และได้รับประโยชน์จาก Facebook สูงสุดนะครับ สุดท้ายนี้กับผมเด็กชายสุวิทย์ ศรีจันทุม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ